มีชื่อครูอยู่เนี่ยเรียงคิวเนี่ย
อุ้ยไหนไหนไหน
ศึกษามาโดนแล้ว
ต้องดูต้องดูต้องดู
บ่ต้องถามตอนนี้เพราะว่าศึกษามาโดนแล้วว่าสิเฮ็ดคลิปตามครูผู้ใดแต่ว่าติดหู
อืม อื ม
ครูเอ็ดดี้อยู่คำหนึ่งว่าเป็นคนอีสานนำกันเนาะ
<laughs> เออ
แล้วก็ติดดิติดติดหูอยู่คำหนึ่งเพิ่นว่า
ว่า
ภาษาลาวเนี่ยตามไปเบิ่งกันโหลดหรือไงเนี่ยแหละมีคำหนึ่งอะนะเนี่ยจดไว้หมดมามาดูว่าครูอิดดี้พูดธรรมชาติว่า
อื ม อืม อ่า
มาตามไปเบิ่งกันเลยครับ
<laughs> อ๋อจำได้คำนี้เลย
อะไรวะมาตามกันไปเบิงเลยครับ
ไปเบิ่งกันเลยครับเนาะ
เออใช่ใช่
พร้อมแล้วเฮ็ดจังไหนไปเบิ่งกันเลยครับบ่
ไปเบิงกันเลยครับ
อ๋อ ไปเบิ่งกันเลยอืม
เออใช่ใช่นึกออกแล้ว มาตามไปเบิงกันเลยครับนึกไม่ได้ขี้เกียจเปิดในนี้ว่าชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อืม อ่า <laughs>
<laughs> ก็เลยหาในนี้เลย
เออ อ๋อก็เลยจดไว้นี่บ่นี่บ่
เออจดจดไว้เพียบครับจดไว้เพียบอันนี้จดล่าสุดเออนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ ก็เลยสักไล่หาเลย
ก็เลยก็เลยเข้าไปดูครูอิดดี้แล้วก็มีในเนี่ยนะก็จิ้มเข้าไปมาตามไปเบิงกันเลยครับ
เออ โอ้โห
อะไรเขาไม่รู้
คำนี้คำเดียว
ใช่
ตัดสินใจเรียนเลย
นึกถึงหน้านึกถึงนึกถึงเขาสอนไง
<laughs>
นั่นแหละนึกไม่เพราะในนี้มันเยอะชื่อครูมันเยอะไม่รู้จะเอาคนไหน
อืม เออ เออ แล้วแล้วมีครูกี่คนที่สอนภาษาอีสานมีมีมีปะ
ไม่เห็นมีนะมีตัวเองนะ
นอกจากครูอีดีมีปะ
มีอิดดี้คนเดียว ใช่ป่ะ
<laughs> อืม
ไม่รู้นะนอกนั้นไม่รู้แต่จะรู้แต่ไม่รู้จักเขาไม่ไม่
อืม อืม
แต่จำได้ว่ามาตามไปเบิ้งกันเลยครับอะไรเงี้ยื
อ มเดี๋ยวตอนนี้ วีเอ็มโอนนี่คิดว่าว่าคุยดีสิโกงบ่หรือจังได
ถ้าคิดว่าโกมันบอก
อืม
ยังไงก็มีชื่อคนดังในนี้ มีคนตามก็เยอะ
<laughs>
<laughs> คิดในใจนะ
อืม
ยังไงคนก็ตามเยอะยังไงก็มีลายยังไงก็มีสลิป
อืม โอ้โหโอ้โห
มีคนตามด้วยเว้ย
อืม
มียังไงก็แบบเป็นคนมีชื่อเสียงใน TikTok แหละยังไงก็ไม่กล้าโกงถ้าโกงก็
อ๋อ
ตำตำรวจตามแน่วะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> ถ้าโกงนี่ก็
แล้วทีนี้ก็คิดอีกนะ
ละ เออ
ชวนไอ้ภูก็ไม่มาชวนใครชวนลูกก็ไม่ไม่มาด้วยกันแทนที่จะมาด้วยกันเออมาส่งแม่หน่อยแม่อยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยบอกน้องภูแม่ไปคนเดียวนะไปคอนโดด้วย
เออ เออ อืม
ไม่มาส่ง
<laughs> ไปคนเดียวอีก
เออไปคนเดียวอีกมันรู้
เออสุดยอดเลย
ทำไมไม่มาส่งวะอ่าและและได้ได้ยินที่มีอยู่คลิปหนึ่งที่บอกมีด้าด้าด้าครูด้าด้าคิดว่าต้องมีผู้หญิงด้วย
อืม คลิปไหนครับ อ๋อ
ก็เลยโอเคไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวก็มีคนอยู่นั้นนะออฟฟิศเขาบอกมีออฟฟิศสตูดิโอก็ต้องมีคนหลายคนกลัวไหมวะอะไรเงี้ย
อืมอืม เออ <laughs> เออเออ
เพราะว่าในออฟฟิศเขาบอกมีสตูดิโอมันก็ต้องหลายคนกลัวไหมมาคนเดียวก็ได้
อืม นั่นอ
ไม่สนใจมาเลยมาก็มา
ื ม ก็คือถ้าโกงนี่คือตามตัวง่ายเห็นปะ
เออ
<laughs> ก็เลยตัดสินใจโอนทันที
ตามเรียบร้อยก็โอนก็ตั้งใจว่าจะต้องหาที่เรียนเพราะว่า
เออ อื ม
ตั้งใจไว้แล้วว่าจะหาที่เรียนแล้วก็ก็มันดูข้างหน้าข้างบนแล้วว่า
อืม อืม
มันยังไงมันก็มีตัวตนไงก็ก็
อื ม
ก็คือ ครูในเนี้ยมีหมดแหละมีตั้งหลายครูเอา
อืม <laughs>
เอาเด็กยังไงก็ไม่พ้นหรอก
เออ โอ้โห สุดยอดอีหลี